วันนี้ผมจะพามาเที่ยววัดพุทธพรหมยานจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นแดนสวรรค์บนโลกมนุษย์ที่จะต้องมาสักครั้งในชีวิต จะพาเดินทางมาที่วัดแบบคนที่ไม่มีรถส่วนตัวก็สามารถมาได้ด้วยงบประมาณที่ประหยัด และระหว่างเส้นทางยังผ่านอีกสองวัดสำคัญที่สายมูห้ามพลาด เริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพง สายกรุงเทพฉะเชิงเทรา ซึ่งวันหนึ่งก็จะมีรถไฟวิ่งอยู่หลายเที่ยวนะครับ สามารถสอบถามเส้นทางได้ที่ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ค่าตั๋วเพียง สิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นรถไฟนะฮะ รถออก สิบโมงสิบนาทีถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงที่ฉะเชิงเทรานะครับ เราก็จะไปข้างหน้าสถานีนะครับ เพื่อจะไปรอรถสองแถวกันนะครับ มาแล้วครับ รถสองแถวสายบางคล้านะครับ เป็นรถสีส้มคาดขาวนะฮะ เราก็จะขึ้นสองแถวคันนี้ไปลงที่บางคล้า ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงที่บางคล้า ค่ารถ ยี่สิบห้า บาท รถสองแถวสายนี้รอไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็ออกนะครับ มีรถเยอะอยู่เหมือนกันนะ พอลงสองแถวก็จะต่อรถสามล้อเพื่อจะไปวัดกันนะครับ ซึ่งจะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ แต่ผมเลือกเป็นสามล้อเพราะว่าผมไม่อยากตากแดด แดดจ้ามากๆเลยวันที่ไปนะฮะ ซึ่งเส้นทางนี้ที่ไปวัดพุทธพรหมยานเราก็จะผ่านวัดมงคลเทพก่อนนะครับ พอเลยมาอีกไม่ไกลก็จะผ่านวัดปากน้ำโจ้โล้ที่มีพระอุโบสถสีทองสวยงาม ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว แล้วก็จะใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ จะเห็นซุ้มประตูวัดอยู่ทางด้านนู้นนะฮะ ค่าโดยสารรถสามล้อมาถึงที่วัด หนึ่งร้อย บาท ถ้ามาหลายคนนี่จะคุ้มมากๆเลยนะครับ พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ต้องขอเบอร์โทรศัพท์ของคนขับสามล้อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าขากลับก็ต้องโทรเรียกให้คนขับสามล้อ มารับเราที่วัดนะฮะ ซึ่งค่าโดยสารขากลับก็ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะครับ ลงจากรถสามล้อก็จะมาซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้นเรือข้ามฟากไปที่วัดกันนะครับ เดินมาถึงท่าเรือแล้วก็จะเห็นวัดอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะฮะ ซึ่ง วัดพุทธพรหมยานต้องใช้เรือข้ามไปเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้รถยนต์ไปถึงได้นะฮะ เพราะว่าวัดพุทธพรหมยานตั้งอยู่บนเกาะลัดกลางแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้ไม่มีถนนเชื่อมถึงโดยตรงได้ ทำให้การมาเยือนวัดนี้มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับ ผมก็จะให้ชมความงามด้านนอกของพระอุโบสถแก้วที่สวยงามมากๆ เหมือนแดนสวรรค์บนโลกมนุษย์ วันที่ผมมาเป็นวันธรรมดาคนก็จะไม่ค่อยเยอะมาก เพราะปกติแล้วผมชอบไปวัดวันธรรมดานะฮะ ไม่ชอบไปเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนเยอะ วุ่นวาย วันธรรมดาเงียบสงบดีนะครับ พอเข้ามาด้านในผมรู้สึกว่าเหมือนได้มาวัดท่าซุงเลยนะครับ เหมือนได้มาที่วิหารแก้วร้อยเมตร ที่ประดับด้วยกระจกโมเสสระยิบระยับ ทางด้านหน้าที่เห็นก็จะมี สมเด็จองค์ปฐมนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีรูปเหมือนของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง บรรยากาศในนี้เย็นเงียบสงบมากนะครับ ผมก็ได้นั่งสมาธิในนี้ นั่งเพลินจนไม่ได้ไปถ่ายจุดอื่นเลยนะฮะ สรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ก็ไปกับ สามร้อย บาทนะครับ ทั้งค่ารถไฟ ค่าสองแถว ค่ารถสามล้อ ค่าเรือ ครั้งหน้าผมจะมาให้ไวกว่านี้จะได้เดินได้ทั่วๆวัดนะครับ